สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ค้าสายคมค่ะวันนี้ นะคะก็ มาเจอกันนะคะกับแม่ค้าสายคมแล้วก็มีดสวยๆนะคะวันนี้มีมีดมาให้พี่ๆชมกันทั้งหมด10เล่มนะคะวันนี้จะเป็นมีดทรงมีดลาบเนาะมีดลาบแล้วก็มีดปลายแหลมนะคะชุดนี้จะเป็นเหล็กที่ทำมาจาก ไอตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือเม็ดของแบริ่งหรือว่าเม็ดของตลับลูกปืนนะคะ ส่วนนี้เป็นเม็ดของเขาเม็ดของเขาจะมีความแข็งความเหนียวแล้วก็ทำยากมากนะคะสำหรับเหล็กเม็ดลูกปืนนะคะแม่ค้าได้มาเยอะค่ะ มีทั้ง เม็ดเล็กแล้วก็เม็ดใหญ่นะคะ เป็นลูกปืนที่ใช้ในงานอุตสาหกรรมนะคะเป็นแบบ อุตสาหกรรมหนักเลยค่ะ เม็ดลูกปืนแบบนี้จะหายากมากนะคะเม็ดใหญ่ๆแบบนี้เนาะส่วนมากถ้าเป็นเม็ดลูกปืนปกติเขาจะเม็ด เล็กๆค่ะทำมีดไม่ค่อยได้นะคะแม่ค้าได้มาก็ เม็ดนี้นะคะอยู่ประมาณเกือบ1กิโลค่ะแล้วก็ ส่วนเม็ดใหญ่แบบนี้อยู่ที่น้ำหนักอยู่ที่2กิโลกรัมนะคะทำมีดให้พี่ๆใช้งานกันเนาะ เป็นเหล็กที่หายากแล้วก็เป็นเหล็กที่ดีเลยค่ะเม็ดลูกปืนนะคะมาดูเล่มแรกนะคะเล่มแรกไหมคะจะไล่ตั้งแต่เล่มเล็กไปหาเล่มใหญ่สุดนะคะ วันนี้จะเป็นทรงลาบมีดครัวนะคะ เล่มนี้เป็นเล่มที่1ค่ะเล่มเล็กสุดค่ะใบกว้าง 1.5 ใบยาว 7.5 สัน 8 มิลน้ำหนัก350กรัมค่ะ เล่มเล็กสุดเล่มนี้700บาทนะคะด้ามจับก็6นิ้วกว่าๆคอสแตนเลส ด้ามจับ6นิ้วไม้ประดู่นะคะคอสแตนเลสค่ะ เล่มนี้จะเป็นทรงมีดลาบเล่มเล็กๆนะคะน่ารักเล่มแรกค่ะเล่มที่1 700บาทนะคะ มีดลาบของเราก็จะคมกริบแบบนี้ทุกเล่มค่ะ เล่มที่1 700บาทนะคะต่อไปเล่มที่2จะเป็นมีดปลายแหลมทรงแทงคอหมูแบบนี้นะคะใบกว้าง 1.2 ใบยาว 10.4 สัน 8 มิลน้ำหนัก350กรัมค่ะ สันใหญ่นะคะไล่ปลายบางเนาะเป็นมีดทรงแทงคอหมูนะคะ ด้ามจับ6นิ้วคอสแตนเลสทุกเล่มค่ะ เล่มนี้ไหมคะให้ราคา700บาทนะคะเล่ม1เล่ม2 700บาทคมกริบค่ะ เม็ดลูกปืนเยอรมันนะคะ ต่อไปเล่มที่3เล่มที่3ก็จะเป็นเม็ดทรงแทงคอหมูแต่ว่าเล่มใหญ่ขึ้นมานะคะใบกว้าง 1.4 ใบยาว 11.1 สัน 8 มิลน้ำหนัก400กรัมเล่มนี้ราคา800บาทค่ะ เม็ดลูกปืนเยอรมัน ด้ามก็จะเป็นขาวๆแดงๆติดกระพี้แบบนี้นะคะ เล่มที่3 7เล่มที่3 800บาทนะคะ ทุกเล่มไหมคะแถมฝัก PVC จัดส่งฟรีนะคะปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ ต่อไปเล่มที่4เล่มที่4จะเป็นทรงลาบแล้วนะคะใบกว้าง2นิ้วใบยาว 9.6 สัน 7 มิลน้ำหนัก400กรัมค่ะ สันใหญ่นะคะ8มิล โอ้ย8หรือ7 7 <laughs> มิลค่ะเล่มนี้ราคา800บาทนะคะสำหรับเม็ดลูกปืนเยอรมันเป็นเหล็กที่หายากแล้วก็ทำยากมากค่ะเม็ดลูกปืนจะเป็นเหล็กที่แข็งมากนะคะ คมกริบทุกเล่มนะคะ เล่มที่4เล่มที่5ใบกว้าง2นิ้วใบยาว10นิ้วสัน8มิลน้ำหนัก400กรัมค่ะ สันใหญ่นะคะไล่ปลายบางเนาะเป็นทรงมีดลาบมีดครัวเข้าครัวได้นะคะฟันไม้ได้ค่ะ ด้ามจับ6นิ้วคอสแตนเลสเล่มที่5 800บาทค่ะ คมกริบค่ะ เม็ดลูกปืนเยอรมันคุณไหมคะก็ได้มาค่อนข้างเยอะอยู่นะคะแล้วก็ทำมีดหลายทรงเนาะ เมื่อวานก็ทำแลมโบ้เล็กแล้วก็บาลังนะคะยังมีอยู่นะคะ วันนี้เป็นทรงมีดลาบบ้าง เล่มที่6ใบกว้าง2นิ้วใบยาว 10.4 สัน8มิลน้ำหนัก405กรัม450กรัมนะคะเล่มนี้ ใหญ่ขึ้นมานะคะให้ราคาอยู่ที่850บาทพร้อมฝัก PVC จัดส่งฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ร้านเรารับประกันความคมนะคะ คมทุกเล่ม เล่ม1เล่ม2ราคา700บาทค่ะ3 4 5ราคาเล่มละ800บาท เล่มที่6 7 8ราคา850บาทนะคะ เล่มนี้เล่มที่7ค่ะใบกว้าง2นิ้วใบยาว 11.2 สัน8มิลน้ำหนัก450กรัม สันใหญ่นะคะ8มิล น้ำหนัก450กรัมเล่มนี้ เม็ดลูกปืนเขาจะไม่มีร่องนะคะไม่มีร่องเส้นเหมือนตลับลูกปืนเนาะ ถ้าตลับลูกปืนเขาจะมีร่อง <laughs> เขาจะมีร่องเป็นขีดเล็กๆแบบนี้นะคะทุกเล่มเนาะ แต่ถ้าเป็นเม็ดลูกปืนจะไม่มีค่ะ เม็ดลูกปืนก็จะอยู่ในวงล้อของตลับลูกปืนอีกทีหนึ่งนะคะรับน้ำหนัก ของตลับลูกปืนอีกทีหนึ่ง เล่ม6เล่ม7เล่ม8ราคา850บาทค่ะเป็นเล่มที่น้ำหนักเยอะหน่อย เล่มที่8ใบกว้าง 2.1 ใบยาว 10.7 สัน8มิลน้ำหนัก450กรัมนะคะ850บาทสำหรับมีดลาบนะคะ เม็ดลูกปืนก็เป็นเหล็กที่หายากนะคะ แม่ค้าได้มาชุดนี้ก็ได้มาเยอะก็แบ่งๆกันนะคะทำหลายๆทรงค่ะ แต่ถ้าตอนไหนไม่มีก็คือถ้าหาไม่ได้ก็ไม่ได้เลยนะคะสำหรับเม็ดลูกปืนเนาะ เพราะว่าส่วนมากเม็ดลูกปืนส่วนมากเขาจะเป็นเม็ดเล็กๆเม็ดแบบ3ขีด4ขีดนี้ค่ะทำมีดไม่ค่อยได้นะคะถ้าทำได้ก็จะเป็นมีดซุยเล่มเล็กๆแต่ตอนนี้ได้เล่มใหญ่เม็ดใหญ่แบบนี้ค่อนข้างหายากค่ะ ต่อไปเล่มที่9นะคะเล่มที่9เล่มใหญ่ค่ะใบกว้าง2นิ้วใบยาว 11.5 สัน8มิลน้ำหนัก480กรัมนะคะเล่มนี้เกือบ500กรัมค่ะเล่มนี้ราคา900บาทนะคะ ราคา900 บาทค่ะสำหรับเล่มใหญ่นะคะ เล่มใหญ่น้ำหนักเกือบ500 กรัมเนาะดูความคมนะคะ คมกริบทุกเล่มค่ะ เล่มที่9สวยมากเลยค่ะ ต่อไปเล่มสุดท้ายเล่มที่10เล่มที่10ใบกว้าง2นิ้วใบยาว 11.2 สัน 8.5 มิลนะคะ เล่มนี้สันใหญ่มากน้ำหนัก500 กรัมค่ะ เล่มที่9ที่10ราคา900 บาทนะคะ สันใหญ่ไล่ปลายบางค่ะ เป็นทรงมีดลาบมีดครัวเข้าครัวฟันไม้ได้นะคะ เม็ดตลับลูกปืนเยอรมัน อุ้ยใกล้มือก็โดน เดี๋ยวโดนมือ ความคมนี่คมกริบทุกเล่มนะคะ แถมฝัก PVC จัดส่งฟรีทุกเล่มนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจก็ทักหรือโทรนะคะ ที่เบอร์ 062-950-7582 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้นะคะ วันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ